จะมาชมการสาธิตการเลี้ยงจิ้งหรีดครับ พ่อใหญ่เยาะบ้านหนองตากวย
มันหน่อยมันได้คือเห็น
ใจร่างนี่ขึ้นมาบ่หลายมันบ่หลายมันได้นี่
เอาเปิดส้มครับเปิดส้ม
ชมครับชมชมชมโอ้
นี่ นี่ขึ้นมาเต็มแล้ว
โอ
จังผีได้ขึ้นเต็มเลย
้จริง โอ้มันหลายอีหลีแต่เนี่ย
โอ้เอาหั่งไก่บ่โอ้เอาอันถาดไข่
ห้างไข่เลยห้างไข่
ถาดไข่
เอาอะไรให้อาหารมัน ตู้เยอะ
หัวอาหารมีโดยเฉพาะเลย
เออมี
หัวอาหารจิ้งหรีดโดยเฉพาะ
ไม่ยังเสร็จเนี่ย
อันนั้นอาหารเสริมอาหารเสริม
เกียดบ่
มันกินอันนี้บักฮุ้งนี่เดี๋ยวกินหมดได้จังหน่อยกินหมดได้บักฮุ้ง
หุ่งนั่น
มะละหุงก็มีโอ้
หุ่งแห้งบ่
บักฮุ้งสุกอีกแล้ว
เปิดแป๊บ
ตัวเบิ่งล่างนี่บ่
ไปไปไปเบิ้งเบิ้งเนี่ย
ล่างนี่จังกว่าล่างนี่อีก
มามามาตามมามา
โอ้ยมันคือปิดบนเนี่ยแก
โอ้ยซ้ำมันละ เดี๋ยวมันก็รู้มันดำกว่าเก่าอยู่บ่ดิ
ใส่แม่นบัดนี้ใส่แม่มันนี่
นี่มันขายมันเลย
เอาออกเบิดเลยจัง
เอาไข่มันเนาะ
โอ้ไข่มันไข่ไว้
เอาเปิดเฮ้ยเปิด
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่นั่นดำบ่บัดนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อยู่ได้หั่ง
โอ้ยเด็ดสวรรค์เลยนี่
นี่ร่างหนึ่ง เนี่ยมันคงสิหมดเลยนี่ กินเต็มเลยไข่ทอกันนี่
เออ พ่อใหญ่เยาะบริ
มันขึ้นมากินเด้มันเศร้าหนาวมันขึ้นมากินเด้ห้างมันอยู่ในมันอุ่นเด้ มันเมื่อเช้ามันหนาวมันขึ้น เนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันเศร้าหนาว
ผู้ใดเฮ็ดให้นี่
ซื้อมาได้นี่
บ่
ร่างเฮ็ดเอาเองน่ะร่าง นี่เดี๋ยวก็เล็กเฮ็ดซุ่มนี่ไม้เขาเฮ็ดมาแต่มันสอนนี่
ซื้อมาเท่าใดเฮ้ลังมันนี่
ทั้งตัวมัน2,500
เขาสีมานำพร้อมกันเลยมันบ่
แต่ละร่าง
โอ้ โอ้เด็กกันเด็กกัน
เนี่ยนี่มันอันนั้นแล้วนี่มันเศร้าหนาวแล้วมันเศร้ามันมามันบดเอาไปนี่มันบดแตกออกมาเด้
บ่มันกับมันหนาวนี่โมกมาอันบ่
มันเลียนเดียว
โอ
มัน้ เขาเลียของมันเนาะ เดี๋ยวน้ำไปกินกัน
กลางคืนออกมากินบ่นี่
กินตลอด
โอ้คืออาหารนี่ให้ตลอดบ่นี่
ดีป่ะนี่ มีน้ำก็ติดอยู่นี่ดูดน้ำน้ำพา
เอามากินน้ำอีนี่บ่
น้ำพาเด้
เอาไม่หยังตัวนี้
น้ำพามันเนาะ
โอ้น้ำมันสิซึมน้ำผา
เอาน้ำใส่บัดนี่เอาน้ำใส่ในแป๊บนี่ทอวีซีนี่
เด้
โอ้หายลงนี่
มันมีกล้วยตัวตอกลง
โอ้เอาจอกลงนี่
ลงมาออกมา
เออ
โอ้ก็มาดูดกินแน่นทานี่
ดูดกินดูดกินก็ลงไปรีตีนอน
โอ้ ความคิดของคนเนาะ
หัวอาย
โอ้เข้าท่าเว้ย
<laughs> ว่ามันเอาน้ำไปจังไดก็นั่งสิถามนี่
ตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดขึ้น
ตัวนี้รุ่นนี้
เออพี่น้องเอ้ย
เปิดขานั่งนี่
บ่หลายเลยประมาณ
เออ
200 ล้านตัว
<laughs> โอ้ ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย
ตัวนี้มันอันนั้นมัน อาหารกินนี่